มา มาพี่น้อง มากินต้มหมี่นำกันมื้อนี้ แซ่บๆ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ครับ
อยู่นั่นค่ะ เดียว มา มา ไปมา
เส้นหมี่กับเส้นข้าวเปียกเนาะ ใส่ผัก เน้นผัก
ล้างมือ พอ
ดีคัก
โอ้ย ล้างน้ำนะ ล้างน้ำกระซ้ำ น้ำล้างผักหั่น น้ำล้างผักพี่ พี่ อยู่หม้อนี่ นั่น กระซ้ำหั่น น้ำอยู่กระซ้ำเนาะคุณ เฮ้ย โลนไหล
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว แล้วก็แล้วเลย
เราจ่ายเก็บของหนู บ๊ายบาย
ฮ้อนๆ พอดีครับ
อันนี้ บ๊ายบายเด้อ หนูส่งก่อน บ๊ายบาย พ่อไปถ่ายคลิปเจ้าขานั่งพื้นน่ะ แต่เราเห็น ตามโบคำนั่ง
โบเอาถ้วยซากนี่ เอาอันถุงอันเขียบหมูนี่
บ่ อยู่ช่วยยังบ่เห็น
เอากิน
ไม่ถูกให้
<laughs>
ดูจะดูเดี๋ยวเกิดหอย
ลืม
เดี๋ยวเอาแบบไอ้นะลูกเอาไม่ไป แบบของไอ้นะไป
ดูเถอะ ก็ใช่ ก็มันอยู่ใกล้ๆกับกัวชาตินะแม่
เออ
ไป
สิ้นใจ
เนี่ย ที่จะนอน
อันนี้
แม่ไม่ถูกไหมก่อนเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวเลย
ไปเอาเลย มาของลิงสิน เอาแบบไอ้หันนะใกล้กับควยสามค่ะ มาแล้วพี่ มันจะบอก อันนี้เอาสุดเย็นหมดจ้ะเนี่ย เป็นเส้น เส้นตามด้วยผัก
ดีแซ่บพี่น้อง เอาขอบใจ บ๊ายบาย